สบายดีทุกคนอีกหนึ่งเส้นทางในเมืองหาดทรายฟองเนาะก็คือเส้นทางเลียบแคมของทางฝั่ง อ่าเขตบ้านห้อมนะทุกท่านปัจจุบันนี้เนาะกำลังอยู่ในการก่อสร้างเส้นทางใหม่เนาะเพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนี้แม่นอยู่ในพื้นที่ที่ติดกันกับแม่น้ำของแล้วก็เป็นเส้นทางที่ว่า อ่าเป็นคูขันน้ำเนาะอ่าของแม่น้ำของนี่เนาะเป็นเส้นทางเก่าเส้นทางเดิมแล้วแต่ก่อนเส้นทางดังกล่าวนี่ก็แม่นเป็นเส้นทาง อย่างอะไรนะทุกท่านแต่ว่ากันด้วยอายุการใช้งานมาหลายปีเส้นทางก็เลยเป้เพและก็บวกกับในพื้นที่แถวนี้เนาะมันก็จะมีอ่าเกี่ยวกับการขุดแร่ก็โดยเฉพาะกับหินทรายเนี่ยเนาะเพราะว่ามันติดกับแคมของเด้เลยเฮ็ดให้ อ่า มีการนำใช้เส้นทางนี้เนาะมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็บวกกับเส้นทางดังกล่าวกับมีการเป้เพ หนักมาพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็มาฮอดปัจจุบันนี้ปีสองพันยี่สิบห้า อ่า เพิ่นก็ได้มีการเฮ็ดเส้นทางใหม่นี่ทุกท่านเป็นเฮ็ดเป็นคอนกรีตเลยเนาะบัดนี้ทุกท่านเนาะก็นับตั้งแต่ทางเข้ามาฟากทางด้านของ อ่าบริษัทดาวเทียมลาวพุ่นน่ะเนาะทุกท่านเนาะอ่าเส้นทางถนนท่าเรือเนาะเข้ามาเขตในพี่ แถวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเขตพื้นที่ที่มีประชากรหลายได้เนาะแล้วก็เป็นเขตที่มีการปลูกฝังค่อนข้างว่าจะหลายถ้าเขาแนมจากฟากกำนั่นก็จะเห็นแม่น้ำของและทุกท่านเนาะนี่ฟากทางด้านนี้ก็แม่นฝั่งลาวเฮาฝั่งเขาก็แม่นเป็นฝั่งไทย บ้านใกล้เรือนเคียงของเฮานี่เองเนาะ อืม นี่ก็คือลาวไทยนี่เส้นทางเส้นนี้ทุกท่านเป็นเส้นทางที่ว่ามีการนำใช้หลายเข้าออกเนาะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางดังกล่าวนี้เลยโดยเฉพาะแล้วเราจะเห็นว่าสองข้างทางนี่จะมีเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะเป็นต้นอ่ากกซ้ำสา นี่ ถ้าเพิ่นสร้างแล้วนี่ก็ถือได้ว่า เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยเนาะทุกท่านเนาะแถวนี้ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างอยู่เส้นทางเส้นนี้ก็ถือว่าดีใจเนาะนำ อ่าผู้กลุ่มคนเนาะอ่าประชาชนในพื้นที่นี้ที่เพิ่นได้จะได้นำใช้เส้นทางดังกล่าว อ่าก็สะดวกสบายเนาะเพราะว่าหลายปีมาแล้วเนาะเส้นทางเส้นนี้มันยุ่งยากแน่นะในการเดินทางเพราะว่ามันก็จะเป็นเส้นทางเป็นขุมแล้วก็บวกกับเส้นทางที่ มีรถบรรทุกเที่ยวหลายเนาะเพราะว่าคนหินแขนทรายเนาะในพื้นที่แถวนี้แถวนี้ก็ขึ้นกับเมืองหาดทรายฟองทุกท่านเนาะเขตบ้านห้อมเนาะนี่เป็นพื้นที่ปลูกฝัง ขนาดใหญ่เนาะของ นครหลวงโดยเฉพาะกับแม่นเมืองหาดทรายฟองนี่เองเนาะมีการเฮ็ดกสิกรรม อ่าส่งขายในตลาดพื้นที่ทั่วนครหลวงเวียงจันทน์และแขวงใกล้เคียงก็หลายเนาะเบิ่งแนมไปพวงทุกทานทงนาเพิ่นก็บ่กว้างๆเนาะ ทงนาสีเขียวเพิ่นเฮ็ดข้าวฤดูที่สองก็คือข้าวนาแซงนั่นเองนี่เย็นทุกท่านเนาะกลายมาเส้นทางเส้นนี้ในบริเวณแถวนี้ แล้วก็จะเขาจะเห็นบรรยากาศวิถีชีวิตแถวนี้มันจะเป็น อ่าถ้าเว้าแต่ก่อนย้อนหลังกลับไปหลายร้อยปีเนาะเมืองหาดทรายฟองเป็นกำแพงเมือง อ่าเก่าเนาะแล้วก็เป็น เมืองเก่าก่อนที่จะมีการยกย้าย นครหลวงไปอยู่อ่าแถวใจกลางพุ่นเนาะแต่ก่อนแถวพื้นที่นี้ก็คือจะแม่นเป็น อ่านคร นครหลวงนั่นแหละทุกท่านนะเป็นเมืองนั่นแหละเมืองเก่าเมืองแก่และสำหรับเมืองหาดทรายฟองนี่ เนี่ยเพิ่นกำลังมีการเท เทกันอยู่เนาะเพราะว่า คนลาวเขาเพิ่นเฮ็ดทางนี่มันก็จะใช้เป็นแบบ บ่ได้เป็นเครื่องจักรใหญ่เนาะคือกับต่างประเทศที่แบบว่าเทคอนกรีตแล้วรีดไปบาดเดียวเนาะแต่ว่าเพิ่นจะใช้เป็นรูปแบบของ เป็นแรงงานคนเนาะในการเท นั่นเองเนาะก็จะ บ่ได้เฮ็ดรวดเดียวไปวัดเลยเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาเบิ่งว่า เส้นตลอดเส้นทางนี่ออกไปฮอดเนาะแถว อ่าท่าแขกแถวนั้นพุ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดใส่แล้วเนาะตลอดระยะเส้นทางเส้นนี้ เส้นทางเส้นนี้นี่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยก็จะ ยุ่งยากเนาะในเรื่องของการเดินทางในถ้าว่าเราจะไปนี่เนาะอ่า อ่าไปวัดหนองคำแสนก็จะแม่นเลี้ยวทางกำซ้ายของกี้นี่อ๋อจุดนี้แหละแม่นเพิ่นได้เฮ็ดเป็น เทเนาะเทเป็นอันนั้นขึ้นไปเลยจุดทางด้านนี้ เทกันเจือนลงไปเลยเพราะว่า เราจะเห็นสังเกตเห็นบ้านประชาชนเนาะอ่าขอบเขตแถวนี้เฮือนซานก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันจะอยู่ อ่าตะอ่าจะอยู่ต่ำกว่าคันคูเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคันคูกันน้ำนั่นเองนะทุกท่านนี่เพราะเพิ่นเฮ็ดเฮือนก็จะอยู่ลุ่มพุ่นเนาะอยู่ลุ่มพุ่นตอนนี้เพิ่นก็มีการขยายหน้าทางถ้าเป็นหน้าทางเก่ามันจะแคบกว่านี้ทุกท่านแต่ตอนนี้แม่นเพิ่นขยายเนาะขยายออกกว้างเลยนี่ ถ้าว่าท่านใดได้ติดตามข้าพเจ้าในการนำมาเสนอเรื่องราวแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็สภาพโดยรวมในแต่ก่อนเนาะก็จะเห็นว่าเคยมาถ่ายบรรยากาศในชุมชนแถวนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันในแต่ก่อนแล้วเนาะก็เห็นได้ว่ามันเส้นทางแคบเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเส้นทางก็จะกว้างออกตื่มเนาะ นี่ ก็ยังมีอีกหลายเส้นทางอยู่เนาะในบ้านเฮา แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดอยู่เนาะอยู่ในขอบเขต ของอ่าทางด้าน เส้นทางของเมืองต่างๆของบ้านเฮาก็ยังอยู่ในการปรับปรุงก็ยังอยู่ในการซ่อมแปลงอยู่ เว้นทางเนาะอ่าวังกี้นี่ข้ามมาบ่ได้เนาะเป็นจุดที่เพิ่นตันทางเอาไว้ เพราะว่าคนกำลังมีการ ขยายหน้าทางแล้วก็ถมดินอยู่เนาะ เดี๋ยวเว้นให้จุดนี้เอง บ้านสีฐานใต้เนาะนี่อึบ ห้องนี้ ทางด้านนี้ ไปบ่ได้เนาะ ก็ต้องได้อ่าข้าม อีกทางด้านหนึ่งมาอีก เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ดีได้เนาะเพราะว่ามันก็กัน ถ้าเฮาบ่อ่าเฮ็ดกันแบบนี้เอาไว้มันก็จะเวลา ฝนตกมาจังซี่มันก็เจือนคือเก่าเนาะ เราก็ต้องได้เฮ็ด การกันนี่ยาวพี่ได้นี่เนาะ จนสุดพี่เลยได้ทุกทานนี่เนาะบ้านคนหนาแน่นได้ เนาะบ้านอ่ะประชาชนหลายทุกท่านเนาะแถวนี้ เป็นชุมชนเก่าเป็นหมู่บ้านเก่าทุกท่าน แถวนี้ส่วนหลายเรามีแต่คนที่ว่าค่อนข้างจะ มีทรัพย์เนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นดูเพิ่นมันในการทำมาค้าขายอ่าการทำมาหากินเนาะอยู่นี่ฮะแหละแม่นเพิ่นตื่นดึกลุกเช้าแล้วแหละเนาะการทำมาหากินของเพิ่นก็ เฮ็ด เวียกอ่าของราชของการอ่าเป็นพนักงาน เฮ็ดกะเป็นการกสิกรรมจังซี่เนาะ หาปลูกฝังจังซี่ธุรกิจต่างๆเนาะแถวนี้ ค่อนข้างว่าจะหลาย เมืองเป็นเมืองหนึ่งเลยเนาะที่ว่ามีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างว่าจะดีสำหรับเมืองหาดไซฟองนี้ ก็เป็นหนึ่งในเก้าตัวเมืองนะนี่จะเป็นบ้านโคกทรายหอมสิบสามนะทุกท่าน อ่าทุกท่านมาเพิ่นหากเฮ็ดฮอดบ้านสีหานใต้เนาะหอมสามเพิ่นก็ไล่มาตั้งแต่เส้นทางเข้าพุ่นแหละเนาะแล้วก็สิเฮ็ดซอดออกไปพู้นเนาะจนฮอด อ่า อ่าทางด้านอ่า บ้านนั่น จุดหนึ่งพุ่นเนาะข้าพเจ้าบ่จื่อชื่อบ้านมันจะไปเชื่อมเข้ากันกับเส้นทางที่เพิ่นเฮ็ด มาแล้วนั่นเองเนาะก็คือเป็นเส้นทางหลักของเมืองอ่าเส้นทางหลักของเขตบ้านห้อมเนาะ บ่แม่นเส้นทางหลักของเมืองอันหาอาหาดแล้วทุกท่านก็คือเส้นทางที่เราเข้ามาตั้งแต่ จีไนโมเนาะอ่าวงเวียนจีไนโมแล้วเอาเข้ามาบ่โอเนาะออกจากบ่โอแล้วก็เข้ามา ภาย ภายด้านในของเขตบ้านห้อมพี่เนาะ อันนี้จะเป็นเป็นแต่ภาพบรรยากาศในส่วนที่เอิ้นว่าทางเท่านั้นเองเด้อทุกท่าน เป็นเส้นทางที่เพิ่นใช้ในการสัญจรแต่ว่า ถ้าว่าเราเข้าไปภายด้านในห้อมในซอยจังซี่เนาะเราก็จะเห็นทางด้านหลังเนาะของถัดต่อจากเฮือนไปทุกท่านแม่นเพิ่นจะมีพื้นที่หัวสวนกว้าง หลายเนาะเพราะว่ามันก็จะติดกันกับน้ำของนี่แหละทุกท่าน ถ้าว่าเป็นเส้นทางเก่าเส้นทางเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเบิ่งก็คือถ้าเอาเพิ่นอ่าบ่ได้ซ่อมแปลงบ่ได้เฮ็ดเนาะ เส้นทางก็คือสิเป็นประมาณนี้แหละอันนี้เนาะมันจะเป็นขุมประมาณนี้เลย นี่นี่นี่ เอาผม หันหน้ามีการก่อสร้าง อืม นี่แนมฟากกันไปก็จะเห็นพื้นที่กว้างๆมีไร่นาเนาะทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนผักพืชผักของเพิ่นทางด้านแนมไปพุ่นเนาะในฝนที่ผ่านมาเนาะมันก็จะมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำหลายเนาะน้ำท่วมได้ทุกท่านในแถวนี้น้ำขึ้นมาแต่ว่าก็บ่ได้เข้าไปทางฟากกำนั้นเนาะมันสลายมันก็จะมีแต่ฟากทางด้านอ่าน้ำของพี่ทุกท่านเออเห็นกำลังเฮ็ดเทอันนั้นอยู่เนาะทางด้านนี้โอ้ได้คือสิเฮ็ดยาวเลยเนาะคันว่าเฮ็ดก็ได้เนาะเพราะมันเป็นลักษณะคือแก่ยาวไปเลยมันเป็นบ้านที่ว่าชุมชนที่เพิ่นอยู่อ่าเฮือนจะต่ำกว่าเส้นทางเนาะเพราะว่าเส้นทางคือที่เขาจะว่าอะไรเนาะมันเป็นทางคู่กันน้ำเป็นทางเส้นทางอันนี้เป็นโรงเรียนอ่าโรงเรียนอืมในแนวทางเดิมก็เป็นประมาณนี้อืมก็จะเป็นเป็นทางอ่าทางดินทางยางเนาะก็จะยาวแบบนี้ละไปทุกท่านมันก็ใช้เพิ่นก็ใช้มาหลายปีแล้วทางก็มีการเป่เพเนี่ยเนื่องด้วยว่ารถเที่ยวหลายเนี่ยเนาะผู้ทุกท่านถ้าเขาแนมไปจุดนั้นฝากกำนันเราจะเห็นมีแต่พืชหัวสวนของเพิ่นเนาะปลูกสาลีปลูกพืชผักต่างๆมาป้อนเข้าขายตลาดถนนหนทางในเขตพื้นที่นี้ในแถวเขตบ้านห้อมนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของเฮ็ดกสิกรรมแล้วแหละเนาะของเมืองเพิ่นนี่นะของเมืองหาดนี่นะลูกท่านแล้วก็วัดวาอารามก็หลายเนาะเพราะว่าถ้าเบิ่งตามแผนที่ในประวัติศาสตร์เนาะแถวเขตของเพิ่นนี่ก็จะแม่นเป็นกำแพงเมืองอ่าเมืองกำแพงเมืองเวียงจันทน์เนาะถ้าว่าอันอยู่อันเส้นทางอันถนนกำแพงเมืองก็ได้ชื่อมาจากกำแพงเมืองนี่แหละเนาะทุกท่านถ้าเป็นชุมชนอ่าชุมชนใหญ่ทุกท่านอยู่นี่ฮะนะมันจะต่างจากชุมชนอื่นอ่าเขตอื่นแล้วก็ประชากรแถวนี้ก็จะบางสำเนียงปากเว้าก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับทางฝั่งอ่าไทยเนาะโดยเฉพาะก็แม่นที่ติดกันชายแดนติดกันนี่แหละติดกันกับแม่น้ำของนี่แหละทุกท่านสำเนียงปากเว้าลักษณะหน้าตามีความใกล้เคียงกันหลายโดยเฉพาะก็แม่นฟากทางด้านอ่าหนองคายนี่เนาะใกล้ๆกันนี่ถามว่าอ่าข้ามไปฟากกำนั่นแล้วคนทางด้านนี้นะข้ามไปฟากทางกำนั่นนั่นน่ะเบิ่งใกล้คือกันเลยแหละทุกท่านเพราะว่าข้าพเจ้าก็มีอันเอื้อยหักเนาะอยู่นี่อยู่อ่าเป็นคนเมืองหาดนี่นะเป็นคนพื้นฐานของเมืองหาดแล้วก็มีอ่าแม่เฒ่าแล้วก็แม่ของอ่าแม่ของอ่าแม่แม่ของแม่เอื้อยหักอ่ะนะ ก็คือกันเลยทุกค่ะสำเนียงปากเว้าหารูปลักษณะหน้าตา อันนี้บ่แม่นว่าข้าพเจ้าเคลมเด้เนาะเดี๋ยวก็สิมีดราม่าว่าเบาเขียวเคลมอ่านภาคอีสานเบาเขียวเคลมคนภาคอีสานเนาะมันบ่แม่นเนาะอันนี้มันคือความจริงเนาะที่ข้าพเจ้าอ่านนำเสนอแล้วเว้านี่เนาะว่าคนฝั่งนี้โดยเฉพาะกับคนอยู่ที่เมืองหาดทรายฟองนี้เนาะเขตแคมป์ของเนาะเขตแคมป์ของนะทุกท่านก็คือเขตที่ทุกท่านเห็นนี่แหละเนาะมีอ่าลักษณะคล้ายคือกันเนาะกับอ่าคนทางหนองคายเนาะนี่ข้าพเจ้าเว้าประมาณนี้เนาะบ่แม่นว่าข้าพเจ้าอ่าอยากจะเคลมอยากจะ อ่าเว้าเหมือนอย่างซี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะจะคิดแล้วก็ตัดสินเนาะ เนี่ยมันก็จะยาวมาพี่แหละอันนี้เพิ่นก็ขุดแล้วขุดบางจุดที่ไม่เป็นอันนั้นไป ถ้าลงไปพูดมันก็จะมีเป็นบ้านคนอีกได้ทุกท่านเนาะ อ่าลงไปพูนลุมพูน ยังหลายอยู่เนาะพื้นที่ ส่วนหลายแล้วดินดินแถวนี้มันจะงาม ดินแถวนี้ปลูกพืชงามหลายทุกท่าน มันจะเหมาะแก่การปลูกฝังดินแถวเขตนี้นี่เส้นทางของเพิ่นนี่ก็จะ ปีสองปีพุ่นละเนาะเพิ่นจึงจะสร้างสำเร็จนะสำหรับเส้นทางนี้ก็ได้มันก็ยาวเด้เนาะบ่แม่นว่าบ่ยาวเด้สังเกตเบิ่งเฮือนซาน ของประชาอ่าของประชาชนในพื้นที่นี้ทุกท่าน นี่นะครับผู้ชมนี่มันจะเฮือนหลังใหญ่ๆงามๆเท่านั้นเองเนาะ มีรถใหญ่ทุกหลังคาเฮือนเลย นี่ งานหลังไหนก็ได้ หลังงามๆ ขึ้นชื่อ เมืองหาดทรายฟองแขวบ้านห้อมแล้วแม่นข้าวปุ้นแจ่วขิงเด้อทุกท่าน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ ห้านข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่แถวแคมป์ของนี่จะเต็มเนาะ บ้านหาดทรายฟองเหนือเออข้าพเจ้าคิดออกแล้ว ว่า อ่าเพิ่นจะเฮ็ดเส้นทางมาจอดฮอดไสเนาะฮอดบ้านหาดทรายฟองเหนือนะทุกท่าน ก็คือพี่แหละ ทางด้านหน้านี่ก็จะแม่นจุแล้วเนาะแล้วก็จะแม่นอ่าเข้าในเขตของเส้นทางหลักเนาะของเขตบ้านห้อมนั่นเองเดี๋ยวจะหายทางในเบิ่งเด้อ วิดีโอนี้ก็เป็นการนำเสนอเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ต่อหน้าไปเนาะในพื้นที่แถวนี้นะพี่เพิ่นก็จะ มีสิ่ง ใหม่ก็คือโดยนำใช้เส้นทางเนาะเพราะว่าเส้นทางนี่ก็มีการเปเพ อ่ามาหลายปีเนาะเพราะว่าจากได้เดินก็เป็นเส้นทางอย่างนี้แหละเนาะก็คือได้ว่า มีการผันเปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็นำใช้เส้นทางแบบนี้มาก็ หลายปีแล้วทุกท่านเนาะ มันก็เก่ามันก็เปเพไปเส้นทางก็แคบแล้วก็บวกกลับขึ้นมาเฮ็ดใหม่ก็ได้ขยายออกไปตืม เป็นชุมชนใหญ่อีหลีเนาะในแถวนี้ จากที่เดิมเนี่ยรถมันก็จะกว่ำเอาแล้วเนาะ หาเป็นรถมาคันใหญ่จังซี่มันก็กว่ำเอาไปเบิดละ ขยายไปตืม อ่านี่นี่เราหา มันก็จะมาจอดอยู่กับจุดนี้เนาะเส้นทางเส้นนี้เอง นี่เนาะ นี่ เส้นทางเส้นนี้ก็หากก็สร้างแล้ววางไหนนิดนึงเนาะ ก็สร้างหลายปีเด้ ยาวได้ทุกทางเส้นทางเส้นนี้ก็ได้นะ เริ่มจากจุดนี้ไปจนฮอดพูนเนาะ อ่าวงเวียนจิไนโม่พุ่น ออกไซโบโอพุ่นเนาะอันนี้จะเป็นบ้านหาดทรายฟองเหนือ เส้นทางเส้นนี้ ขึ้นกับข่าวว่าวันบ้านหอมเนาะก็คือจะแมนพี่แหละทุกทานแถวนี้เนาะมันจะ สลายเราเขาจะจะเอื้อนว่าบ้านหอมเนาะบ้านหอมเขาจะออกเสียงนึกว่าดี มักจะออกเสียงเพี้ยนนะทุกท่านกับผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะนี่ก็คือจะเป็น ที่เรียกว่าบรรยากาศเนาะในเขตนี้นี่ก็นี่บ้านท่าแขกนี่เนาะแถวนี้ อาหารเศรษฐกิจแถวนี้ดีดี เจริญไวเนาะทุกท่าน พูดนะแนงเข้าไปทางด้านในก็จะมีหัวสวนของเพิ่น มันปลูกพืชปลูกผักหลาย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะปลูกส่งเข้าขายใน พื้นที่ อันนี้จะเป็นเขตชุมชนใหญ่ ถ้าว่าในเรื่องของเมืองหาดทรายฟองแล้วแถวนี้แหละทุกท่านเนาะก็เป็นชุมชนใหญ่ของเมืองเลยแหละเนาะเพราะว่าออกไป ทางถนนท่าเรือแถวนั้นก็จะแม่น เขตอ่าโรงงานที่ว่า ทุกท่านเวลาเดินทางเข้ามาในตัวเมืองอ่าถ้าว่าออกมาจากขวามิตรภาพเนาะ อ่าลาวไทยแห่งที่หนึ่งเวียงจันทน์หนองคายนั้นเขาจะเข้าในตัวเมืองเขาจะก่ายถนนท่าเรือแม่นบ่แล้วอ่ะเขาจะมาเห็นโรงงาน เบียร์ลาวเนาะ อ่าทานก็จะฮู้กันดีอยู่แล้วเนาะอ่าคันว่าเรื่องเบียร์ลาวก็ได้ ก็ยังนอนอยู่ในเมืองหาดทรายฟองอยู่นะทุกท่านอันนั้นแหละทุกท่านเนาะก็เป็นอีกเขตหนึ่งเนาะของเมืองหาดทรายฟองอันนี้เป็นอีกเขตหนึ่งต่างหากอีกเนาะ นี่ทุกท่านบรรยากาศ พูดเหรอ มันสวนมักซิดาคนสวนมักย้อยเนาะทางด้านหลังอ่าบ้านทินเพียนี่เนาะ นี่วัดอ่าถ้าว่ามาขอพร มา ขอพรมาอันนั้นเนาะเพิ่นจะมาอยู่ที่วัดนี่เนาะวัด นี่ วัดนาคหอผ้านี่เป็นวัดที่ข้าพเจ้ามาเรื่อยอยู่นี่วัดนาคหอผ้าวัดหนองคำแสนจังซี่นี่ออกไปทางด้านในนี่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกท่าน อ่าก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกท่านบรรยากาศ โดยรวม ที่นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน อ่าถ้าว่าถึงบ้านหอมก็ขึ้นซื้อขึ้นหน้าพูดเนาะเส้นทางเส้นนั้นก็ หัวส่วน มันก็จะประกอบไปมีหลายบ้านทุกท่าน มันก็จะมีทินเพีย อ่าทินเพียทินตม บ้านอ่าแก้งป่าย่างอย่างสี่เนาะบ้านอ่าโพคำ อ่ามันก็มีหลายบ้านทุกท่านแต่ว่านอนอยู่ใน ในเขตนี้ฮะนะ ช่วงแลงๆจังซี่เราก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ในพื้นที่แถวนี้เห็นเพิ่นมีการค้าขายภายในชุมชนเนาะ ก็โดยเฉพาะแล้วเพิ่นจะขายพวกขนมข้าวต้มจังซี่ขายสินลูกชิ้นเนาะตามหน้าเฮือนจังซี่จะเห็นว่าบรรยากาศเขาเจ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้มันดีเด้รู้สึกว่ามันสวยงามเนาะอ่าบรรยากาศแบบนี้ก็ได้ จะเห็นวิถีชีวิตชุมชนวิถีกลุ่มคนในพื้นที่นี้ส่วนหลายเข้ามาในพื้นที่นี้ก็จะมีแต่คนในแถวนี้เลยผู้ใดที่จะมาเป็นไพ่เป็นเขยเนาะอยู่ที่เมืองหาดนี่ก็ต้องดุต้องมันเลยนะเพิ่นว่าอ่าฮู้จักกันเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะหาเงินเก่งเท่านั้นเลยเนาะทุกท่านแล้วอีกอย่างหนึ่งค่าดองสาวเมืองหาดสาวบ้านหอมนี่แพงเลยทุกท่านเห็นบ่เฮือนเพิ่นก็มีแต่หลังใหญ่ๆเนาะกายมาก็มีแต่วัดวัดจินเพียงานศาลเนาะนี่จะสวยงามเท่านั้นมีเฮือนก็หลังใหญ่แล้วก็จะงานทุกหลังนี่มีรถใหญ่เบิดทุกคนเนาะเพิ่นบางครอบครัวนี่เพิ่นมีดินบักหลายเพิ่นนะทุกท่านมีธุรกิจมีอ่าการค้าขายของตัวเองอย่างซี้เนาะอืมวัดอ่าธงธาตุนี่ทุกท่านเข้าไปในนี่วัดดังคือกันเลยเนาะที่ติดกับสายแม่น้ำของก็จะเห็นมีบล็อกเกอร์ดังนักท่องเที่ยวเที่ยวภายในเฮานี่แหละเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์จังซี่เพิ่นจะพากันมาเที่ยววัดมาขอพรจังซี่แล้วก็มากินข้าวสามัคคีนำกันก็คือห้างข้าวปุ้นเจ้าขิงเนาะแถวบ้านหอมนี่ทุกท่านในเฮือนไหมข้าพเจ้ามาเขตพื้นที่แถวนี้แล้วก็สะอ่อนสะอ่อนบ้านเฮือนเพิ่นเนาะสะอ่อนความเจริญของเพิ่นในในชุมชนนี้ถ้าว่าบินโดรนเนาะเราจะเห็นมุมกว้างๆนี่จะเห็นเฮือนกับบ่แต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ถ้าต่อมาก็จะแม่นเป็นบ้านเจียมปางทุกท่านเข้าไปในเขตนี้เนาะบ้านเจียมปางบ้านโพนสวรรค์จังซี่เนาะนี่จุดนี้ที่เขาเจ้าจะมักเห็นว่ายามค่ายแรงมาแล้วเพิ่นก็จะมาขายของกินเนาะน้ำอ่าหน้าทางเนาะแคมทางประมาณนี้มันเหมือนแบบเหมือนบรรยากาศอบอุ่นเนาะทุกท่านอยู่ในนี่นะมันรู้สึกได้เนาะมันเป็นการค้าขายให้คนในชุมชนเนาะอยู่ในพื้นที่นี้หั่นอ่าขายค้าขายอ่าแลกเปลี่ยนกันเนาะภายในชุมชนกันเองอยู่ในพื้นที่นี้มันก็บ่แม่นเป็นพื้นที่เส้นทางผ่านมันก็บ่แม่นพื้นที่เส้นทางที่จะออกไปใส่ เอิ้นว่าเส้นทางเศรษฐกิจเนาะที่แบบว่ามีรถบรรทุกรถขนส่งผ่านเนาะมันเป็นเส้นทางเข้าชุมชนเนาะแล้วมันก็เป็นเส้นทางเข้าภายในพื้นที่จังซี่เนาะแต่ว่ามันมีความเจริญหั้นนะทุกท่านอยู่ในนี่นะอันนี้การค้าขายดีจังซี่มันเป็นการค้าขายในชุมชนรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ภายด้านอ่าอยู่ในนี่มันมีครบเบิดเลยเนาะแต่ว่าแถวนี้หั่นเส้นทางหอมซอยของเพิ่นนี่แม่นเฮ็ดทางคอนกรีตเบิดแล้วเนาะอ่าในหอมในซอยของบ้านของเพิ่นนะแถวนี้อ่าบ้านสว่างคันว่ายังก็ยังแต่ส่วนทางที่ข้าพเจ้านำเสนอในตอนเปิดคลิปมาเนาะในฝากของทางกำนันนั่นเองเนาะแต่ว่าอีกปีสองปีเนาะหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วแล้วเนาะทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปนั่นแหละเนาะทุกท่านเนาะอ้าวบึดจำบึดเนาะเฮ็ดหำนี่แหละเนาะทุกท่านบางท่านก็คือว่าข้าพเจ้าเป็นอย่างคือบ่ไปนำเสนอในพื้นที่อื่นแน่เนาะก็นำเสนออยู่เนาะทุกท่านบางครั้งวิดีโอมันก็อาจจะบ่ขึ้นฟีดบางครั้งอาจจะบ่ขึ้นวิดีโอแนะนำเนาะข้าพเจ้าก็ได้นำเสนอทุกเรื่องราวเนาะที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเฮาอ่าทุกในพื้นที่จังซี่เนาะก็นำเสนอให้ทุกท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เรื่อยอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะของวิดีโอในครั้งนี้เนาะก็ถือได้ว่าได้เห็นให้ท่านได้เห็นความแตกต่างแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะโดยเฉพาะแล้วก็ดีใจนำประชาชนเนาะบ้านที่เพิ่นกำลังที่จะได้เนาะเส้นทางใหม่เพราะว่าเส้นทางนั้นเนาะถามว่าตามตรงเลยเนาะตามความรู้สึกเลยข้าพเจ้าก็ว่ามันลำบากในการเดินทางอีหลีเนาะแล้วก็ลำบากในการอ่าเข้าออกเนาะโดยเฉพาะกับแม่นช่วงฝนแบบนี้แหละเนาะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่มีพื้นที่ของการอ่าขุดค้นแร่โดยเฉพาะกับหินทรายค่อนข้างว่าจะตลอดเลยแหละเนาะจะมีตลอดปีหลายปีที่ผ่านมาเนาะที่เห็นว่าเส้นนำใช้เส้นทางเส้นนั้นเนาะต่อหน้าไปก็คือสิดีแล้วก็จะได้เส้นทางที่กว้างขึ้นเนาะเส้นทางที่สะดวกขึ้นเนาะขอขอบใจทุกท่านรับชมและติดตามเนาะในวิดีโอนี้จะมีเรื่องราวใดมีภาพบรรยากาศในพื้นที่ใดที่เกิดขึ้นแล้วก็ฝากทุกคนที่ตามเติมหรืออยากจะแนะนำเพิ่มเติมในการนำเสนอในพื้นที่ใดก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เนาะในวิดีโอนี้ในคอมเมนต์ในในกล้องคลิปวิดีโอนี้ได้ทุกท่านเนาะติดตามต่อในวิดีโอถัดไปแล้วก็เรื่องราวต่อไปเนาะว่าจะนำเสนอในจุดใดเติม